この瞳は鮮やかに今君しか知らない。踏み込んで目覚める世界へ。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ typegame นะฮะ ตอนนี้ก็มาอยู่กับผม typegame วันนี้จะมาสอนเปิดเซิร์ฟ ARK นะฮะ ในอัปเดต 189 นะครับ คือมีคนขอมาว่าผมเปิดเซิร์ฟแบบเดิมไม่ได้แล้วครับ คือผมก็ไปลองมาแล้วมันมีเปิดเซิร์ฟแบบ 2 แบบนะฮะ ซึ่งผมจะสอนแบบเดิมนะฮะ ย้ำเลยว่าแบบเดิมแบบเพราะแบบใหม่มันยังดูไม่เสถียรนะ มันดูขี้โกงมากฮะ ผมเลยจะสอนเปิดแบบเดิมนะฮะ อ่ะไม่พูดทำเพลงเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นก็เข้าเกมนะครับแล้วตอนนี้ก็เข้ามาในเกมนะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ เข้าไปที่ host slash local นะฮะ และการตั้งค่านะฮะนี่ตั้งตามผมก็ได้ฮะ อย่างที่คลิปที่แล้วอธิบายไว้นะฮะ ก็จะให้อธิบายซ้ำก็คงจะเฮ้ยคลิปมันยืดนะ อะไรอย่างนี้ก็กลับไปดูคลิปเก่าได้นะฮะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ ส่วนนี้ก็มาดูกันเลยฮะว่าจะรันเซิร์ฟแบบเดิมไง อันนี้คือแบบใหม่นะฮะ ก็คือ host not dedicate multiplayer season นะฮะ โอเค ซึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ ค้าง โอเค คือซึ่งแบบนี้มันเป็นการเปิดแบบใหม่นะฮะ ผมจะไม่สอน แต่ถ้าอาจจะสอนอาจจะมีนิดหน่อยนะฮะ คือแต่ไม่ค่อยแนะนำครับ มันเล่นได้สูงสุดแค่4คน 4 คนเท่านั้นนะฮะ แล้วซึ่ง 4 คนเนี้ย มันเหมือนกับว่าก็ขี้โกงฮะ มันมีนู่นนี่นี่ให้ เดี๋ยวผมเข้าไปดูให้ช่วงท้ายนะฮะ อ่ะ เรามาเริ่มเปิดเซิร์ฟแบบเดิมฮะ เมื่อเข้ามาหน้าจอนี้ใน host นะฮะ ที่เราจะแต่งค่าก็คือ อ่ะ แต่งอย่างที่ผมเคยบอกก็ได้ในคลิปที่แล้วนะ แต่งนู่นแต่งนี่ แล้วก็ติ๊กตามนี้ก็ได้ฮะ แล้วเสร็จแล้วเราก็เลื่อนเมาส์ที่นี่ครับ run นี่ฮะ run dedicate server นะฮะ เราจะใส่ server password ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ admin password แนะนำให้ใส่นะฮะ เผื่อใครอยากเล่นใส่สูตรอะไรอย่างนี้ ก็คือไปดูในคลิปได้เหมือนกันนะฮะ โอเค เราจะมาเริ่มกันในการเปิดเซิร์ฟเลยนะฮะ แบบดั้งเดิม โอเค โอเคนะฮะ หน้าตาเซิร์ฟก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ แบบ original นะฮะ อ่ะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะ ถ้ามันมีขึ้น bad food อะไรอย่างนี้นะฮะ มันเป็นแบบใหม่ของมันฮะ ก็เลย ตอนแรกผมก็ตกใจ เฮ้ย ไม่อะไรวะ good bad อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราจะมารอนะฮะ 5-10 นาที แล้วเซิร์ฟมันก็จะรันแบบเต็มที่ของมันนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะตัดไปที่ตรงนั้นเลยครับ แล้วผมจะบอกด้วยว่าดูยังไงว่ามันรันจนเต็มที่แล้วสามารถเข้าเกมได้ฮะ ไปครับเนี่ย หน้าตาของเวลามันรันเสร็จแล้ว มันก็จะเป็นแบบนี้ฮะ มันจะขึ้นมาแบบนี้เลย อ่ะ ตามนี้ผมเอาเมาส์ G ให้ดูนะฮะ มันจะขึ้นแบบนี้นะฮะว่า ตอนนี้เซิร์ฟได้ run เสร็จสมบูรณ์แล้ว มา ถ้าแบบก็ยังไม่แน่ใจอ่ะว่ามัน run จริงหรือเปล่า ก็เข้าไปที่มุมมองนะฮะ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ แล้วไปที่ LAN ฮะ refresh สักหนึ่งทีปุ๊บ จนมันขึ้นว่า refresh ใหม่อีกครั้งเนี่ย อันนี้ฮะก็คือเซิร์ฟเราขึ้นมาแล้ว เช่นเดิมฮะ เช่นเคย เช่นเดิมเลย อย่าลืมนะฮะ ต้องมีฮามาชิ อ่ะ ผมจะลบอันนี้ออกก่อน เราก็ทำการเพิ่มเซิร์ฟเวอร์ลงไปนะฮะ โดย Copy นะฮะ IPv4 address ลงไปนะฮะ แล้วก็ใส่จุด2จุด เติมด้วย 27015 นะ แล้วก็เพิ่ม address นี้ลงไปนะฮะ ปั๊บแอร์มันจะขึ้นอยู่ใน favorite ในเกมนะฮะ เราก็จะเข้าไปในเกมกัน โดยเข้าไปที่ My Computer นะฮะ โอเค แป๊บหนึ่งMy Computer ได้ดี ไว้ได้ไหนก็แล้วแต่นะฮะ Steam Library Steam App Common ฮะ ARK แล้วก็ไป Shooter Game แล้วก็ Binary แล้วก็ Win 64 นะฮะ นี่ฮะ เข้าเกมผ่านทางนี้เลย แล้วเราก็จะตัดเข้าไปในเกมกันเลยนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมแล้วนะฮะเราก็มาจอยที่ ARK กันเลย เหมือนเดิมฮะ เช็คดูใน LAN นะฮะ LAN นี่ก็คือเราจะเห็นเจ้าคนที่เปิดเซิร์ฟจะเห็นคนเดียวนะฮะ ส่วนคนที่เล่นด้วยก็เข้าไปใน Favorite นะฮะ อย่าลืมฮะต้องมีฮามาชินะ ฮามาชิ นี่ฮะ อันนี้ก็คือเซิร์ฟของเรานั่นเองนะฮะ โอเคนะ ไม่มีข้อข้องใจนะฮะ เดี๋ยวอีกแบบหนึ่งจะเปิดให้ดูแน่ๆฮะ ก่อนอื่นเราจะเข้าไป test ในเกมกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ มาเริ่มกันเลย นี่ก็คือในเกมนะ ในเซิร์ฟของเราซึ่งก็มีอยู่คนเดียวทั้งเซิร์ฟแน่นอนนะ ไม่มีใคร No ammo เหมือนเดิม เซิร์ฟเวอร์ก็จะมี ping อยู่ที่ประมาณ 20 ต้นๆนะบางทีนะฮะ เต็มที่ประมาณ 40 นะฮะสำหรับคนที่เน็ตต้องแรงหน่อย เครื่องต้องแรงหน่อยนะฮะ แต่นี่ก็เป็นในเกมนะฮะ ที่ผมเปิดเซิร์ฟอันนี้มานะ โอเค เราก็จะไปเริ่มเปิดเซิร์ฟอีกแบบหนึ่งก่อนนะฮะอย่าลืมนะ อันนี้ก็ใส่สูตรได้นะฮะ อย่างที่เคยสอนนะว่าใส่สูตรยังไง ก็สามารถดูในคลิปได้เดี๋ยวผมจะแปะไว้2ลิงก์ดิไม่ใช่3ลิงก์2ลิงก์นะฮะ ก็มีลิงก์เปิดเซิร์ฟแบบเดิมนะฮะ ก็ดูว่าตั้งค่ายังไง อะไรตั้งยังไง หรือจะตั้งตามผมก็ได้ แบบที่2ก็คือวิธีการใช้สูตร ใช้ยังไง อะไรยังไงนะฮะ โอเค เราก็จะไปเริ่มเปิดเซิร์ฟกันอีกแบบหนึ่งกันเลย เราจะตัดไปที่นู่นนะครับ เราก็จะมาเปิดเซิร์ฟกันอีกแบบหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือแบบ not นะฮะ แบบ not ก็แบบ not นะฮะ โอเค ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ password จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะฮะ และที่สำคัญฮะ <laughs> อย่าเปิดเซิร์ฟเวอร์ซ้ำกันนะฮะ อย่าซ้อนกันนะ ก็คือไปปิดไอ้ที่เราเปิดอันนั้นก่อนที่ผมสอน original ไปนะฮะ เราค่อยมาเปิดอันนี้นะฮะ และอีกอย่างก็คือต้องใช้ฮามาชิเหมือนกันตั้งค่านะฮะ ก็คือใช้การตั้งค่าด้านนี้ โอเค เราจะไปดูในเกมฮะว่าทำไมถึงบอกว่ามันโกงนะฮะ ไปเลย เอาละครับอันนี้ก็เป็นอีกการเปิดเซิร์ฟแบบหนึ่งนะฮะ ที่ผมบอกว่า มันโกงนะฮะ ก็คือ จะเห็นว่ามันเห็นด้านข้างนี้ได้นะฮะว่า มีใครอยู่ในเซิร์ฟโอเค อันนี้เป็นแบบปกตินะฮะ ที่โกงก็คือนี่ฮะ คือมันมีคำสั่งข้างๆมาให้พร้อมเลย แล้วคือ คุณไม่ต้องมาแบบกำหนดเซิร์ฟว่าแบบใช้สูตรอะไรเงี้ย คือมาตั้งตรงนี้ได้เลย execute อะไรเงี้ย อย่างเช่นผมยกตัวอย่าง อันนี้ฮะทำให้ไม่เหนื่อยไม่หิวน้ำเลย กด execute ไปฮะ แล้วก็ใส่ชื่อ ลงไป แล้วก็นี่ฮะ ปุ๊บ แค่นี้ก็วิ่งไม่มีวันเหนื่อยแล้ว นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเลย แค่ไม่ต้องเปิดสูตรเลยฮะ กดก๊อต แต่ข้อดีของมันก็คือมันจะกินทรัพยากรน้อยลง เพราะว่ามันรันพร้อมเล่นเกมไปเลยฮะ ตัวเซิร์ฟนี้ ซึ่งมันเล่นได้แค่4คน มันทำให้ ping อยู่ที่ประมาณ -1 ฟังไม่ผิดฮะ -1 หรือ 0 ประมาณนี้ ซึ่งขี้โกงมาก ขี้โกงจริงฮะ ผมก็ไม่ค่อยอยากแนะนำให้ใช้ มัน ง่ายไปอ่ะ นะ ถ้าคนอารมณ์เล่นเกมแนว Survivor แล้วแบบ เฮ้ยมันง่ายไกล มันมีคำสั่งแอดมินอย่างนี้แม่งคนก็โกงได้4คนแม่งเล่นสร้างบ้านได้เลยอ่ะ โอเคอ่ะ จับสัตว์ได้เลย ไทแดโนโซนัสนี่มันกระจอกไปเลยอ่ะ โอเคนะฮะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะ Subscribe กันนะ ส่วน part นี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมติดตามผลงานนะฮะ Mortal Kombat Chapter ที่ 2 เร็วๆนี้นะครับ บาย ขอบคุณครับที่รับชม จุ๊บๆ